สวัสดีครับวันนี้นะครับ Sararif นะครับจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับว่าตอนที่ไปออกรายการ Shark Tank Thailand นะครับซึ่งเป็นรายการ Reality Show ที่เราสามารถที่จะเอาธุรกิจของเราไปนำเสนอให้กับนักลงทุนหรือในรายการเขาเรียกนักลงทุนเหล่านี้ว่า Shark นะครับก็คือเป็นฉลามนี่แหละเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเดี๋ยวคลิปนี้ Sararif เองก็จะมาแชร์ให้กับทุกคนได้มาเห็นประสบการณ์นะครับถ้าเกิดใครชอบเนื้อหานะครับก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตาม Sararif กันด้วยนะครับกดติดตามกันได้เลยนะครับสิ่งหนึ่งที่ Sararif ครับอยากจะบอกก่อนเลยก็คือว่าธุรกิจนะครับเวลาเราทำมาสิ่งหนึ่งที่มันขาดไม่ได้เลยก็คือการประชาสัมพันธ์หรือการที่ทำให้คนอื่นได้รู้ว่าเราทำธุรกิจอะไรอยู่สิ่งเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่มันจำเป็นมากที่ธุรกิจมันจะเติบโตเติบใหญ่ได้กรณีจากโอกาสต่างๆที่จะเข้ามาหลังจากที่คนอื่นได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ Sararif เองก็เลยเอารายการ Shark Tank เป็นหนึ่งในรายการที่ Sararif ไปออกมานะครับว่า Sararif ทำยังไงถึงได้ไปออกรายการนี้อย่างแรกเลยครับก็คือว่าทางรายการนะครับจริงๆเองเขาเองก็จะมีแบบฟอร์มที่เราสามารถที่จะไปสมัครได้มันก็จะมีช่วงระยะเวลาที่เขาก็จะเปิดรับสมัครอยู่กล้าๆนะครับสิ่งแรกคือเราต้องกล้าครับพอเราไปกรอกแบบฟอร์มอะไรเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วทางรายการเองก็จะมีการตรวจสอบนะครับว่าธุรกิจที่เราส่งไปมันจริงหรือเปล่ามันมีโอกาสมากน้อยมากแค่ไหนหรือมันน่าสนใจที่จะเอามาออกรายการไหมถ้าเกิดว่าคุณสมบัติของเราครบถ้วนเขาเองก็จะนัดเราครับเพื่อที่จะไปพบก็คือเราเองก็จะต้องไปทำการนำเสนอตัวธุรกิจเสมือนกับไปออกรายการจริงอ่ะพอเรานำเสนออะไรเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าเขาถูกใจเขาคิดว่าธุรกิจตัวนี้แหละน่าจะออกรายการเขาเองก็จะทำการนัดแนะวันเวลาต่อไปนะครับว่าเราจะได้ถ่ายทำวันไหนกรณีถ้าเกิดว่าเราได้รับคัดเลือกแล้วว่าออกรายการเราได้วันอะไรเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกเลยก็คือว่าเราจะต้องวางคอนเซ็ปต์ก่อนครับว่าการที่จะไปออกรายการเราต้องการอะไรจากรายการเหล่านี้เราต้องการให้เกิดการลงทุนหรือเปล่าเราต้องการให้เกิดการรับรู้ที่มากขึ้นที่คนรู้ได้รู้จักธุรกิจเรามากขึ้นหรือเปล่าหรือเราต้องการที่อยากจะได้ไอเดียของทางกรรมการหรือทาง Shark ที่เขาให้คำถามมาแล้วเราก็ตอบได้หรือเปล่าในคำถามเหล่านั้นพอเราได้เหตุผลเหล่านั้นแล้ววันที่เราไปออกรายการเราเองก็จะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างไหมที่จะไปเอาที่จะไปใส่ในสตูดิโอจะมีสินค้าอะไรหรือเปล่าที่เราจะเป็น sample แล้วเราจะเอาสินค้าเหล่านี้มาแสดงในรายการยังไงเพื่อให้ทางคนดูแล้วก็ทางกรรมการเองเขาก็รู้สึกว่าธุรกิจที่เรานำเสนอมันมีความน่าสนใจสิ่งเหล่านี้แหละเราเองก็จะต้องตอบโจทย์กับสิ่งที่เราอยากได้กับรายการที่ Sararif บอกไปก่อนหน้านี้แล้วครับพอเป็นแบบนั้นเสร็จปุ๊บเราเองก็จะมาวางโครงสร้างว่าเนื้อหาที่เราจะพูดเราจะพูดในลักษณะแบบไหนที่มันสอดคล้องกับอุปกรณ์เหล่านั้นมันก็อาจจะมีรูปแบบของที่มาธุรกิจการเติบโตโอกาสทางธุรกิจแล้วเราต้องการอะไรจากรายการ เราให้ข้อเสนออย่างไรว่ากันไปก็อยู่ในเนื้อหาแล้วเราก็เตรียมมาให้เสร็จขั้นตอนถัดไปเราเองก็ต้องซ้อมครับซ้อมในที่เนี้ยก็คือเราเองก็ต้องซ้อมนำเสนอซึ่งการนำเสนอที่เนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องมีท่าทางมีการเดินมีอะไรบ้างซึ่งเราเองจะต้องซ้อมเสมือนกับที่เราไปออกรายการจริงพอเราซ้อมจนเราจำขึ้นใจมันก็จะทำให้วันที่เราไปออกรายการความตื่นเต้นมันก็ลดน้อยลงสิ่งต่อไปเลยก็คือเมื่อวันที่ถึงรายการเราเองก็เดินทางไปที่สตูดิโอครับก็เป็นไปได้ก็ให้ถึงก่อนสัก สองถึงสาม ชั่วโมงก็จะเป็นอันดีนะครับอย่าไปถึงแบบกระชั้นชิดไม่งั้นเดี๋ยวมันเกิดเหตุการณ์แบบไม่คาดคิดพอเราไปถึงเสร็จปุ๊บเราก็ใช้เวลาสักชั่วโมงชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงในการที่อ่ะลองพูดในรายการลองพูดอะไรก็ไปหามุมที่เราสามารถพูดได้ก็ซ้อมอีกรอบนึงครับแล้วก็ชั่วโมงสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสตูดิโอสาระนี้ก็แนะนำว่าให้ทุกท่านน่ะหยุดซ้อมก่อนเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดซ้อมจนวินาทีสุดท้ายมันอาจจะทำให้ท่านน่ะอาจจะกังวลแล้วพอขึ้นไปในรายการมันก็อาจจะทำให้ตื่นเต้นจนทำอะไรไม่ถูกก็ได้แล้วก็ The Show Must Go On ก็เต็มที่กับตัวธุรกิจที่เราไปนำเสนอใน Shark นี้ก็จะเป็นวิธีการเตรียมตัวของสาระรีฟนะครับส่วนท่านที่ไปออกรายการมาแล้วหรือท่านที่กำลังอยากจะไปออกรายการมีข้อซักถามหรือมีอะไรที่อยากจะแนะนำก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับเพื่อให้สาระรีฟได้รับรู้แล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์กันได้นะครับก็เดี๋ยวในส่วนอื่นสาระรีฟเองก็จะมาแบ่งปันในประสบการณ์อื่นๆกันต่อไปนะครับก็ฝากกดติดตามสาระรีฟกันด้วยนะครับสวัสดีครับ